ประจำปี 2568 จะถูก activate ขึ้น ก่อนอื่นต้องเรียนว่า ปีนี้เป็นปีแรกเป็นครั้งแรกที่ นำเอาพรบ.ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปี 50 มาใช้เต็มรูปแบบ สำหรับอีเวนต์ใหญ่ที่จะ เกิดขึ้น ในการเฉลิมฉลองในห้วง ปีใหม่นะคะ แต่คาดหมายว่าจะมีนักท่องเที่ยวที่มา เที่ยวกรุงเทพเที่ยวเมืองไทย จำนวนมากในหลาย อีเวนต์ใหญ่ๆ ตัวท่านเองเนี่ยเป็น ผู้บัญชาการเหตุการณ์ของกทม.การ และ ตามกฎหมายกำหนดให้ผู้ปฏิบัติการที่ทางสปภ.ได้ดำเนินการ ในแต่ละพื้นที่ต้องทำก่อน นะคะ ICS จะถูกปลัดทั้ง 6 ท่าน ได้ กำกับ ช่วยหมอกำกับอีกทางหนึ่งกับกลุ่มเขตแล้วว่าเขาเตรียมอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ก็มีความ เข้าใจว่าหลายท่านมีภาระที่จะต้องไปหลาย
เอกมัยลาดกระบัง
เอกมัย
ดอนเมืองวกมาหมอชิดแป๊บนึง
พระรามสอง พระรามสองทางโซนนู้นคือทุกสุภกิจ ในฐานะที่เป็นรองปลัดสั่งราชการสปภ.ท่านเป็นหลักในเรื่องนี้นะ หากมีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมข้อขัดข้องหรือข้อ
กรุงเทพมหานครท่านรองปลัดท่านณรงค์เรืองศรีคณะกรรมการ ทุกเรียกภาพได้ดูอย่างรวดเร็วนะครับก็เป็น ประสิทธิภาพที่รายงานครั้งนี้ก็ได้มีการทำเรื่องนี้กระชับขึ้นนะครับแล้วก็ใน เรื่องการปฏิบัตินะครับในส่วนหนึ่งเนี่ย ของเทศกิจซึ่งก็ได้สั่งไปแล้ว แล้วก็ในการปฏิบัติเรื่องทรัพยากรต่างๆนะครับก็คือเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยก็มีการ
ช่องทางการสื่อสารมีอะไรบ้าง อย่างไรขอให้แปะโน้ตไว้ให้ชัดเจน โอเคไหมคะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องสจส CCTV มีความพร้อมเทศกิจอะไรต่างๆนะครับสปภ.เองก็เตรียมแผนรองรับคราวนี้ วันจริงนะครับ วันนั้นก็คือขอให้พร้อมในเรื่องของการรายงานสำคัญนะครับต้องรายงานแล้วก็ติดตามสถานการณ์เพื่อที่เราจะได้ประเมินได้ตรงนี้เราจะได้ช่วยกันในการแก้ไขไม่ทราบว่าทางตำรวจเนี่ยทางวิทยุเนี่ยได้มีการเชื่อม เครือข่ายอมรินทร์เราส่วนใหญ่ก็มีความพร้อมครับในวันนี้ครับ
ทางฝ่ายเลขาได้ทำเรื่องแบบรายงานให้กับทาง หน่วยพื้นที่นะครับในการรายงาน ก็มีสามก็คือผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตอันนี้จะได้ข้อมูลจากทางไลน์ของทางสำนักการแพทย์
ผู้แทนสำนักการแพทย์ ใครมาคะ ก็จะอีกแบบหนึ่งสบพประสานกับทางสำนักการแพทย์ตกลงจะเอาของใคร ถ้าเอาแบบเดิมมันก็จะมีแลบเหลื่อมกันอยู่ทุกปีสบพ ช่วยประสานหน่อยเถอะ เพราะว่าทางปภเวลาเขารายงาน มันไม่เคยตรงกับเราสักครั้ง พอถามสำนักการแพทย์สำนักการแพทย์ก็มีตรรกะของการคิด ว่าจะเอาแบบนี้ ไม่เคยเปลี่ยน